โอ้ยมามาเที่ยวภูเขาไฟฟูจิ นึกว่านั่งรถไฟมา เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปชิวๆสวยๆ ที่ไหนได้ <laughs> นั่งดูบนรถไฟ <laughs> ไม่มีใครบอกเลย <laughs> โง่มันหนา <laughs> เลยไม่มีสักรูป <laughs> ไม่มีใครบอกเลยอะ
ฟูจิซังสวยไหม
สวยค่ะ
ได้กี่ภาพ
ไม่ได้สักภาพ <laughs> นึกว่าจะลงไปถ่าย เข้าใจผิด แล้วก็ไม่มีไม่มีใครบอกเลย และ <laughs> เราเลยไม่ได้สนใจ สนใจว่าเดี๋ยวต้องลงไปถ่าย
โอเค
乗り換えのご案内をいたします。大石プチペンション会計吉川青サンプル直売所行きくじさんじゅう。
ได้มาดู
太閤周遊バス天下茶行き富士芝桜祭り会場行き臨時バスそれぞれくじよんじゅっぷん。河口湖周遊バス
ได้มาดูกันเนี่ย
富士山
เนี่ยแค่นี้
行きくじごじゅっぷん。富士芝桜祭り会場行き臨時バスをご利用。